อยู่ดี เศร้าจังเลยชีวิต โอเคทุกคน เราก็กลับมาใน Anime Trapper กันอีกแล้วนะทุกคนนะ อย่างที่บอกเมื่อคลิปที่แล้วเลยว่าผมจะกลับมา บอกรายละเอียดอัปเดตคร่าวๆของ map แบบนี้นะครับผมนะ โอเค อย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยคือ dungeon ครับผมนะ นี่ dungeon เดี๋ยวผมจะลองมาลงหนึ่งตาให้ทุกคนดูนะแบบ easy ดู อันนี้ไม่เคยเล่นเลยนะเห็นไหม base ศูนย์ใช่ไหม ส่วนอัปเกรดก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับผมนะ ต่อมาก็จะมีอยู่ตรงนี้นะ โคนมันเอตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่า ไออัปเดตครั้งที่แล้วนู้นผมได้พูดถึง clone machine หรือเปล่าผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ จำได้อย่างเดียวคือผมพูดแค่ไอตู้เซฟที่เก็บตัวละครนะแล้วใครเนี่ย ผู้สร้าง map อยู่ด้านในโอเค โอเค ส่วนรายละเอียดอื่นเรามาดูกันดีกว่าทุกคน จึ๊บ อ่าโอเค รายละเอียดนะทุกคนนะ อย่างแรกเลยจะเป็น dungeon เห็นไหม dungeon beta แล้วก็ map เอด่านใหม่ครับผมนะ คือ Goblin Slayer ครับผมนะ Goblin Slayer เฮ้ยทำไมต้องอัพแบบเอปกติเขาไม่ค่อยเอามาทำกันไม่ใช่เหรอ แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่หกตัวแล้วก็หนึ่ง secret ครับผมนะ อ่า บอสใหม่สองตัว Leader Board สอง new โอเค in dungeon อ๋อ dungeon board ครับผมนะ ซึ่งคร่าวๆน่าจะมีประมาณนี้ทุกคน ส่วนอย่างอื่นก็น่าจะแบบ เอาออกหรือ นี่นะ อ๋อ Clone Machine Time โอเค ตู้เอ่อ ตู้ clone machine นี่รู้สึกว่าจะเคยมีแล้วเขาแต่เขาแก้ bug ใช่ไหมโอเค โอเค เราลองมาลง dungeon กันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันใน dungeon ทุกคนนะ โอเค ไป โอ้ หน้าโหลดเหมือนกับตอนที่โหลดหน้าเกมเลย อันนี้คือกดเข้ามาใน dungeon แล้วทุกคนนะ จะเป็นแบบนี้ โหลดอ้าวไม่มีให้ skip เหรอ โอ้ อันนี้ไง นี่ skip แน่นอน โอ้ โอ้ มันมี wave ด้วยทุกคน โอ้ โอ้สามหมื่นเลยเหรอ damage โหหนึ่ง billion ใจเย็นเลย End now แล้วไปทางไหนลงอ่ะ ไปทางไหนวะ นี่เหรออ้อนี่ไง Open next wave ไง โอ้ Goblin เหรอ ยังไง อ๋อ เข้าใกล้เหรอ ยังไงอ่ะ คือคลิกเหมือน Anime Fighter เลยทุกคน อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว กดคลิกหนึ่งทีแล้วก็กดด้านนอก อ๋อ โอเค โอเค ทุกคน เข้าใจละ โอ้ทำไมมันต้องอยู่ห่างกันด้วยไม่เข้าใจ ไปเลยเซนิสึงั้นแบบนี้ก็แบบกด ทีละตัวทีละตัวแล้วก็ไปกดตัวอื่นแบบนี้ก็ดีกว่าใช่ไหม นี่กดกดไปเลยกดไปเลยนี่ไง น่าจะได้แล้วล่ะ มาได้เลย รูมที่สอง กดหนึ่งที นี่กดตัวนี้ปึ๊บ มันแยกได้สบายเลยดิทีนี้ มันไม่เหมือน Anime Fighter อยู่ตรงที่แบบถ้าอยู่ห่างไกลปุ๊บมันก็จะดิ้งออก โอเค คลิก นี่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 เรียบร้อย เรียบร้อยหมดเลยทุกคน โอ้โหตัววิ่งพอตัววิ่งเร็วแล้วรู้สึกวิ่งยากขึ้นเยอะเลยนะทุกคนนะ โอเคไม่มีแล้วนะคลิกเลย เรียบร้อย มีเวลาจำกัดแค่สามนาทีครึ่งนะทุกคนนะ อะไรอ่ะ โอเค โอ้เยอะเยอะแฮะเยอะแฮะ โอเคลูกร้อน อึ๊บอึ๊บ damage จะบอกอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ damage ตอนนี้สองสอง อะไรอ่ะตรงนี้เหมือนจะเป็นที่ warp ใช่ไหมเอ้ยที่พักใช่ไหมโอเคนี่กดเลยไปต่อมันเหมือนอนิเมะแทเอเด นี่ Dimension อะไรอนิเมะนั่นเลยทุกคนอนิเมะ Fighter เลยทุกคนพอคลิกตรงนี้ปุ๊บต้องรอสักพักแล้วประตูก็จะเปิดอะไรประมาณนี้แต่นี่เราต้องไปไปไปเปิดเอง มาแล้วเนี่ยถ้าเวลาก็จะเพิ่มขึ้น มันไม่เหมือนตรงที่มันไม่มี item ให้เก็บแหละโอเค golem ทั้งนั้นเลย แหมพอพูดถึง Goblin Slayer แล้วมันทำให้นึกถึงอนิเมะเรื่องเอ Goblin Slayer ขึ้นมา เมื่อก่อนอนิเมะนั่นแหละทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูนะสนุกจริงๆสนุกจริงทุกคน ไม่ได้ล้อเล่นนะสนุกจริง โอเค ลืมไปเรา double click ได้นี่หว่าทุกคน ลาวานี่ถ้าโดนเราจะตายปะวะ โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โดนแล้วเจ็บด้วยทุกคน อย่าลงนะ แล้วถ้าโดนน้ำอะทุกคน โดนน้ำไม่เป็นไรนะ อ๋อเลือดฮิวด้วยทุกคนนึกว่าเลือดจะไม่ฮิวละโอ้โห นึกว่าจะตายฟรีละ มันก็เหมือนอนิเมะนั่นน่ะอนิเมะแบบเอ โอ้โหอันนี้ก็ลิ้นพันบ่อยเหลือเกินไออนิเมะ Fighter อ่ะอ่ะ ซึ่งผมก็เล่นอยู่นะอนิเมะ Fighter อ่ะแต่ ตัวละครไม่ค่อยดีก็เลยไม่ค่อย ได้เล่นนะทุกคนนะ <coughs> โอ้ยโอ้ย โอเค ช่วงนี้ก็ติด อาร์ วี เป็นนิสัยนะ Roblox ก็เลยไม่ค่อยกลับมาได้เล่นก็เล่นแต่ อาร์ วี ทุกคน ดูเสร็จแล้ว โอ้ บอสไม่โหลด ตัวไหนวะเนี่ยกดกด อ้าว บอสโคตร easy เลย ร้อยมันไม่มีของให้เก็บเลยทุกคน โอ้โห room ครั้งละประมาณสามถึงสี่ใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นนะทุกคนนะ อีกห้านาทีทุกคน ปึ๊บ อ่าถือว่าดีถือว่าดี แต่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปนิดนะทุกคนนะอ่าการลงดาบแบบนี้ก็แต่มันก็ถึกอ่ะแต่ละตัวมันก็ถึกอ่ะ ดูดิห้าร้อยสี่สิบไม่ไม่รู้จะเป็น สัตว์เลี้ยงเราแบบไหนก็ ถึกอยู่ดีอะทุกคน โอเค แถบสอง บี นะทุกคน โดดข้ามไปเลย ไหนผู้หญิงที่โดนกอบลินจับอะอยู่ไหน โอ้มันจะเป็นเหมือนอนิเมะได้ยังไงวะถามจริงเถอะอนิเมะนี่ผู้หญิงเข้าไปเตะก็โดนจับสันแล้วนะ ไม่มีตัวหนึ่ง สองตัวทุกคน โอเค ตัวนี้ต่อแล้วก็มาตัวนี้ต่อสองตัวโอเค ถือว่ายากอยู่นะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นทุกคนอันนี้แค่ระดับ easy เอง ระดับ easy มันก็ต้องง่ายเป็นธรรมดาทุกคนเนาะ ปึ๊บปึ๊บ มันก็เหมือน Anime Fighter อยู่ดีอะทุกคนนะคือแบบยังไงอะ อ่า จะพูดยังไงมันพูดไม่ถูกทุกคนแบบ พอลงไปเรื่อยๆพอ พอแบบยังไงอ่ะอ้ายเรียกยากเรียก ไม่ว่าพวกสมุนพวกนี้ดีกว่า เรายิ่งเล่นไปมันก็ยิ่งถึกพอเราไม่ไหวปุ๊บมันก็จะหมดเวลาแล้วก็แพ้อะไรประมาณนั้นทุกคนนะผมเคย มีประสบการณ์อย่างนี้อยู่ น่าจะไม่มีอะไรนะทุกคนน่าจะแบบ อัปเดตนี้น่าจะมีแค่ประมาณนี้ทุกคนนะ dungeon ก็ถือว่าแบบนึกว่าแบบยังไงอ่ะเหมือนเป็น tower แล้วก็ให้เราแบบ กดไปมากดไปมา tower เหมือนทาวไออนิเมะ tower ไอดาว All Star Tower Defense อ่ะ เออเดี๋ยวเราไปทำ All Star Tower Defense ด้วยดีกว่าวะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรเล่นช่วงนี้ All Star นี่ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะทุกคน ตัวละครผมอย่างไก่อะแต่ละตัว นานๆทีผมกลับไปเล่นอะใส่โค้ด กลับไปใส่โค้ดพอสุ่มตัวละครก็ได้แต่เกลือทุกคน มีแต่ตัวไม่ดีทั้งนั้นเอาไม่หมดหรอ อ๋อนี่ไง โอเค น่าจะมีแค่นี้ทุกคนนะ dungeon ก็เหมือนอนิเมะอ่า Fighter ทุกคนนะ ผมพูดไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้เรื่องอนิเมะเทาเทาไอ้ Fighter เนี่ยเออ มันเหมือนกันอยู่นะแต่ มันจะไม่โจมตีให้เราแต่สัตว์เลี้ยงจะไม่โจมตีให้เรานะทุกคนเราต้องกดคลิกเอง อะไรประมาณเนี้ย ปึ๊บปึ๊บโอเคถือว่าค่อนข้างเหมือนเลยนะทุกคนนะ ปึ๊บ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  โอเคทุกคนคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้ทุกคนนะเพราะรู้สึกว่า dungeon น่าก็จะแบบ ประมาณนี้แหละโอเคทุกคนไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะ All Star Tower Defense ด้วยคลิปหน้า นานๆที่จะได้เล่น